เดี๋ยวนี้เขาซื้อโตเท่าใดเลยควายอยู่ทางนี้
ควายหั่น
เออ
อิงตาม ผู้ก็สิบห้าผู้ก็
เยิงเยิงเนาะภาษาเพิ่นน่ะแม่นไก่เออเพิ่นไปหาอาบัง
อยู่บ้านมา
อ้าโต โอ้ อ่ะพี่น้องเอ้ยยามแลงๆเนาะเราจะเห็นเด็กน้อยในเขตชนบทนี่ เขาเจ้าไปไล่งัวไล่ควายมาแต่ไร่แต่นาพุ่นเด้พี่น้องเนาะ มื้อเช้านี่เขาก็ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วเนาะปล่อยไปแล้วแหละตอนแลงๆนี่เขาจึงไปไล่เอาเนาะ นี่คือเศรษฐีในชนบทของแท้พี่น้องเอ้ยเนาะ มีงัวมีควายพี่น้องนี่ อันนี้ก็งัวตั้งเท่าใดโตพอได้นี่เนาะ โอ้ ป๊าดโต เดี๋ยวนี้อยู่ลาวเรานี่โตน้อยๆนี่ถือถึงหนึ่งโตหนึ่งละ เจ็ดพันบาทพี่น้องเนาะ <laughs> ไปแล้วคุณ <laughs> ไล่เขาคอก คอกมันอยู่ในเบื้องพุ่นพี่น้อง ในเบื้องพุ่น อ่ะพี่น้องนี่ก็คือเศรษฐีในชนบทของแท้ <laughs> ป้าเอายังให้มันกินพอ
เอออันนี้ให้มันกิน
เอาเกลือบ่
เอาเกลือกิน
เอาเกลือให้มันกินเอ
มันมา
อปล่อยจักโมงนี่ควายนี่
ควายนี่
เออไปมื้อเช้านี่
ระวังเก้าโมงสิบโมงสำนั้น
สิบโมงเช้า
สิบโมงเช้าเขาบอกว่า
โอ้สิบโมงเช้าแล้วก็ปล่อย
พอเขามาสี่โมงสามโมง
มันมันไปทางไหน
ลงนี่แหละตามมันนี่ไปนี่แหละเลี้ยงมันเด้
เออ เออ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 มันไปตามมันเรียบภูนี่เนาะ
ไอ้พูดเนี่ยมันเลี้ยงเขาเขาเลี้ยงเด้
เออเออเออมามาฮอดเฮือนแม่นบ่ควายจะหมดบ่นี่
เออควายเราเด้ควายหมูเด้มันเดียว
เออควายหมูจังได๋ประมาณจักโตควายเจ้า
ควายเฮาหั่น
เออ
หกโตหรือว่าเออ
หกโต เดี๋ยวนี้เขาซื้อโตเท่าใดเลยควายอยู่ทางนี้
ควายหั่น
เออ
อิงตาม ผู้ก็สิบห้าผู้ก็สิบสองไอ้ตามน้อยใหญ่นะ
โอ้ประมาณประมาณสิบห้าล้าน
เออใช่ไหมล่ะ
สิบห้าล้านกีบ
เออใช่ไหมล่ะ
สิบสองล้านกีบ
เออนั้น
ถ้าตกเป็นเงินไทยพี่น้องก็คือประมาณ สองหมื่น กว่าบาท
เออชื่อกว่าบาทเออ
เนาะประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเนาะ
อืม
แล้วแต่ขนาดมันแม่นบ่
นั่นแหละ
แพงสุดนี่คือ สองหมื่นห้าพัน เนาะ
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าพัน ขึ้น
สองหมื่นห้า
เออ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 อ้าวพี่น้องเนาะ
อืม
สุดท้ายนี่คนทางไหนมาซื้อควายนำ
เวียด
โอ้คนเวียด
เออคนเวียด
โอ้คิดว่าคิดว่ามีนายฮ้อยมาซื้อตะกี้บ่มีเนาะบ่มีแล้วนายฮ้อยนะ
เออ บ่มี ลาวเฮาก็บ่มี
บ่มีแหละเนาะมีแต่คนเวียดเนาะ
มัน มันแพงโพดเวียดนี่มันมีสินค้าแล้วมันแพงแล้วมันซื้อ คันมันใหญ่ตัวใหญ่เลยชาวล้าน
เออ โอ้ตัวใหญ่ลีซาวล้าน
เออตัวใหญ่ทึกมันมีเป็นโง่นอันนี้
โอ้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 
หูหูมัน นี่ซำนี้หั่นสิบห้าซำนี้
เออเออ เออซ้ำนี่สิบห้าแม่นบ่
เออควาย
ตัวนี้ควายแม่เนาะ
แม่
เออพี่น้องอะซ้ำนี่นี่ประมาณสิบห้าล้านประมาณ
เออ อืม
หมื่นกว่าบาท
มึงก็เบิ้ลห้าบาท
อ่าสิบห้าประมาณสองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาท
สองหมื่นกว่าบาทเนาะซ้ำนี่นะ เออใช้ประโตโตซ้ำนี่เด้นี่ซ้ำนี่
เออซำนี้อีกตามบางเทื่อก็แปดล้านบางเทื่อก็
อิงตามเนาะ เออ เออเออ
เก้าล้าน
เออเออ
นั้นน่ะไม่ได้หลาย
หมื่นกว่าบาทเนาะ
อืม
ประมาณล่มกันได้พี่น้องแปดล้านเก้าล้านนี่ประมาณหมื่นกว่าบาทเนาะ
อืม
ควายพ่อเพิ่นนี่ก็สิประมาณหาหกโตเท่านั้นแหละเนาะ อันนี้แหละเพิ่นว่าเศรษฐีในชนบทของแท้พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าว่าเพิ่นเลี้ยงหลายนี่
เออครับ
แห่งได้เงินหลายพี่น้องเพราะว่าเพิ่นทุกๆปีนี่ต้องได้ขายออก
โอ้เลี้ยงปีนี้กว่า สามสิบโตลูกเอ้ย
โอ้
มันเป็นระบาด
เออเออมันมันเป็นพยาธิ
พยาธิหั่นเขาตายบ้านเฮานี่ดอกอีหลีตาย
เออ ตายจากโตแหละของเจ้า
ของเฮานี่ เอาตลอดอยู่ของเฮานี่เฮาเลี้ยงครับไปคุณภู
เออเออเออ
เขาตามทางนี่
เออตัวเลี้ยงตามทางนี่ตายแม่นบ่
เขาก็ตามทางนี่มือมันมาหั่นเอ้ย ผู้หนึ่ง เฮือนหนึ่งห้าโต ลูกเฮาหั่น หกโตผู้ก็สามโต
เออ
หลายคนตายพยาธิน่ะ
เออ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 
เวลา พยาธิมาหั่นนั่นน่ะ
พยาธิงัวควายนี่เนาะ
เออ
เออเออพี่น้องเอ้ย
อืมคน
คือว่าพ่อเพิ่นเว้าหั่นแหละปกติมันก็หลายอยู่ในในครอบครัวเพิ่นนี่แต่มันตายแน่เพิ่นว่าเด้
อืม เออตาย
เหลือห้าหกโตเท่านั้นเนาะ
แต่นี่ไปหาผู้บ้างมันโอ้ยกลัวลอย
แม่นบ่
อืม
ป้าตอนแรกๆนี่วึ่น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 เนาะ
ไม่มันงัวปีควายปีนี้มันยกบางแล้วมันตายดอกเลยปีนี้
เออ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  ปกติหลายกว่านี้เห็นบ่เอออ่ะพี่น้องนี่แหละเอ้า
อืม อืม
นี่แหละก็คือวิถีชีวิตในชนบท นี่บ้านมันยังพอบ้านนี่
บ้านท่าแดง
บ้านท่าแดง
บ้านเนื้อเนื้อบ้านไม้อันนี้ป้ายมันท่าแดงเขาบอก
เออท่าแดงอยู่
เออนั่นเป็นห้องห้องหัวหน้านี่เป็นห้องสุภบัง
อยู่จุดชุมพะบังเนาะ เออเออ
เออ
อ่ะอ่ะ
อันนี้ เออ
อ่ะขอบใจพ่อเอ๋ยขอบใจหลายๆบัง
เออ
ฮะ ช่วยบ้างบ่
<laughs> ฮาตะวุ่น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 เนาะ
โอ้ทกคลองเพื่อคลองมันเนาะ
เออ เออ
ได้ได้หลายนะ
ไปหาอาบังหากินพี่น้อง
ช่วยเอาบัง ช่วยเอาบังแล้วแม่นหาหน่อไม้
เนาะ
นี่ได้วิถีชีวิตยามแรง
ผู้คนในชนบทเฮาส่วนหลายจะแนวนี้แหละพี่น้องไอ้เนาะ ประมาณ อ่า
เดินบ้านที่ว่า
สิบสองโมงตอนเที่ยงเขาจะออกไปหาอยู่หากินได้เนาะ นี่ บรรยากาศบ้านเพิ่นนี่โอ้คักขนาดเนาะโอ้ อยู่ข้างหลัง บ้านเฮือนของประชาชนเขตนี่นี่โอ้ของคนเขตนี่นี่ภูผาเต็มเลยพี่น้องเนาะ เป็นผาหินบูนเนาะ เป็นภูที่ว่าติดกับวิลละแล้วก็บัวลภา ภูหน่อยนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นสายภูหลวงเลยแล้วก็ไปติดจอดกับอันประเทศเวียดนามนั่นเอง เนาะ สบายดีพอเอ้ย ป้าบันชวนบันชวน โอ้สบายดีสบายดีป้าควายพอบ่นี่
เออ
พี่น้องเบิ้งนี่ควายเพิ่นนี่ มีจักโตควายพอ
โอ้ยคือตัวหนึ่งนี่
มีตัวหนึ่งบ่
ใบชื่อ
โอ้
ชื่อปีนี้ปีปีกายนี่
เขาซื้อไปหมดแล้ว
เออ
ขายไปจากโตปีกายนี่
จักตอน ชื่อแต่เยาว์
โอ้ซื้อแต่น้อย
เออชื่อแต่น้อย
เออเออเออ ซื้อแต่ต้นน้อยๆมาพี่น้องมาเลี้ยงจนตุ้ยเนาะ
เลี้ยงเออแม่
เออ
เลี้ยง
เลี้ยงควายบ่ตัว บ้านตะแระบ่
<laughs> บันเตรีย
มันตะแร
รู้เนาะตัวเนาะ
เออ
เออ
คุณนั่นเลยบ่ได้ไปเลี้ยงควายบ่พุ่นนะ
ตอนนี้เสียงแล้วโรงเรียน
คืออะไร
พุ่นนะ
นายอันไหนบ่
เออ ไปบ่ไปเลี้ยงควายคือกัน
เจ้าเสียงแล้วเจ้าจะเลี้ยงงูเลี้ยงควาย
เออแม่
เออ
อยู่แรกคอยอยู่พี่เต้
อายุน้อยๆเองเนาะฮู้จักเฮ็ดเวียกแหละ <laughs> จักปีแล้วนะ
<laughs>
ตั้งหำ
นั่นนะฮะมันชิปมันบ่
ตั้งชิโร่ โอ้น้ำลิ้นบ่
ประมาณสิบปี
แต่บ่ฮอดมาแปด
อ๋อน้ำ
แปดปี
จำเออ
สร้าง
แปดปีมันสอง
เออแม่
เอออ่ะนี่เห็นบ่ น้องๆเพิ่นอยู่ในชนบทนี่พี่น้องชนหลายเขาบ่ได้เล่นมือถือคืออยู่บ้านเขาเด้
บ่มีดอกโทรศัพท์เนาะ
แปดปีนี่ก็เออ
เอาบ่ม
แปดปีนี่ฮู้จักหาอยู่หากินแล้วไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยง
ี
เสือเบ็ด
ควายเนาะ
เออ
โต๊ะกลอ
เออ
อ่
เออ
แม่น
าหาปลาหาหอย
เนาะ
เออ
อืม
เออ
เรื่องควย
<laughs>
ดูได้เลี้ยงงูเลี้ยงควายได้
นะ เออได้
เนาะ
เด็กน้อย
สิบโมงนี่ออกไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
เออแม่น
อืม
สิบโมงก็ปล่อยควายแล้ว
อ่ะเห็นบ่ควายที่ว่ามันเลียในคันไดนี่ก็คือเกลือเด้พี่น้องเพิ่นเอาเกลือลงมาให้ควายกินเนาะ
น้ำเกลือเลย ถ้าว่า มันไม่ได้กินเกลือนะมันจะรักควายนะ
อ๋อ
เออ
เวลาเอาเห็นอยู่ป่าอยู่ดงนะเขาเอิ้นเฮ้อเฮ้อมันก็อยู่โลด
เนาะ
บ่กินเกินไป
เออให้กินเกลือเนาะ
เออกินเกลือนะ
ทั้งทั้งงัวทั้งควายบ่พ่อให้กินเกลือนี่
เกลือควายก็กินงัวก็กิน
เออ เอองัวละกินควายควายละกิน
เออ เออเออเออ
ตัวกันพี่
เออ กินนำกันเนาะ
ไตอย่าเสียไทยตลอดเลย
อ๋อสำหรับไฟใต้สีเฮิรนเพื่อเฮิรนมัน
เออ น้ำ
Mẹ đau.
น้ำสางเนาะ ใช้น้ำสาง
เออ
เออ ใช้ได้หมดปีบ่ มีน้ำตลอดบ่
มีน้ำตลอดเลย
เออ
เก้าปลายเนาะ
สางเลิกเนาะ
เก้า
ใส่หมดบ้าน
อืม
ว่าขาขานี่มานี่
เออ ได้พี่น้องเพิ่นจะใส่
ว่าชาว
ใส่ตุก สามสิบลิตรนี่แหละเนาะสามสิบลิตรนี่แหละ ตักเอามาเฮือนมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งตักเอาจักเทื่อ
ตั้งแต่เทือหมดตักอะ
หมดแล้วก็ตักใส่หลายก็มาตักอีกเนาะเออ <laughs> ใส่หลายก็มาตักใหม่เพิ่นว่าได้มาใส่นี่แหละพี่น้องอยู่ใกล้ๆมาแบกเอาเนาะ เออ ปุ๊ทางนะอาบังเนาะ
น้ำสร้างนี่เบื้องนี้บ่เดียว
อาบังบ่ทางนั้นขอขึ้นไปในเด้อ
ว่าง
เบิ่งสิอ่ะ
เอออ่ะ
บ่อยากเบิ่ง
เออลูกไปหาเลยเจ้าไปหาเอง
พอหาแล้วเขาอยู่เฮือน
เออเจ้าหาอยู่เฮือน
ไข่ฮือจอย
เออเจ้าบ่สบาย เออเออเออบ่สบายเป็นไข้พี่น้องให้ลูกให้หลานไปหา เนาะไปไปประมาณจักโมงไปตอนแรงนี่ หากินนี่ สามโมงไปหากินบ่ ออกไปออกไปหากินบ่ตอนสามโมง
หากินปลาอัน
หาอันอบังนี่
เออ
สองสาม
น้องไปหากิน
เออน้องไปหา
เออ
ประมาณสองหาสามโมงหรือว่าประมาณตอนเที่ยง
แก้มดูหน่อยอะครับ
เขาจะไปหา
มือหั่นน่ะ
เออ หาใกล้ๆเนาะใกล้บ่
ไก่โอ้ยไก่ไก่จน
เออ
เยอะ โยงละไก่
เยอะบ่เออ
เออ
ไกลเติมแม่นบ่
ไก่เติบไอ้เยิง
เยิกเยิกเออเยิกหาเป็นไก่พี่น้องเอ้ยเนาะ
เออเยิง
เยิงเยิงอ่ะภาษาเพิ่นน่ะแม่นไก่เออเพิ่นไปหาอาบัง
อยู่บ้านไม้
เออไปหาเอาอยู่บ้านใหม่พู
เออ
โอ้
ไก่เติบเอ้ย
ไกลเติบแล้วเขาว่าจังซั่นกันเนาะอยู่บ้านใหม่ก็พูดเนาะออกไปทางพู
เออ
เนาะ ไกลเติบ เฮ็ดหยังกินแกงกินต้ม
ต้ม
ต้มต้มตำแจ่ว
อืม
เออกินข้าวแลงต้มตำแจ่วพี่น้อง บ่ได้แกงหน่อไม้คือบ้านนะเด้เพิ่นหามาเพิ่นก็ต้ม กินกับป้าบ่
บ่ได้ปลา
บ่ได้บ้าซ้ำโอ้กินกับแต่แกงหน่อไม้นี่แต่หน่อไม้นี่โอ้อ่ะพี่น้องนี่ก็คือการละเล่นของเด็กน้อยในเขตชนบทเนาะ เออจะเห็นเป็นรถคือรถยู่เนาะเห็นบ่ รถยู่บ่ <laughs> สายสายเบิ่งไอ้เบิ่งดู นี่เห็นบ่พี่น้องเนาะ นั่นนี่เลยพระเจ้าหลินในชนบทนะเอาไม้ไม้ก้านเดียวมาแล้วก็ตัดเกือบเป็นล้อเนาะ เนาะเป็นล้อแล้วก็ยู่ลินในบ้านเขาเจ้า พุ่นขั้นน่ะไปแล้วพุ่นขั้นนั้น <laughs> ขั้นนั้นไปแล้วเนาะเขาห้องมารถยังนี่ ห้องมารถยัง
รถยางเกิบ
รถยังเกิบ <laughs> เพราะว่าเอาเกิบเห็ดเป็น เป็นรถยู่นะคันแม่นว่า อ่าเห็ดแบบสมบูรณ์เนี่ยก็สิเป็นแบบรถไถเนาะเห็ดคือรถไถแม่นบ่เออยังบ่แล้วแม่นบ่นี่ยังสิแป้งอีกบ่ยังสิตื่มอีกเนาะ <laughs> นี่เจ้าของรถเพิ่น นี่ได้อ้าวยู่ยู่ อันนี้แหละพี่น้องการละลินเนาะ อ่ะเห็นบ่ก็ต่อคานออกมาเนาะเห็ดเป็นรถไถ รถไถน้อยๆอยู่ดินตามบ้านนี่เลย
ให้
เนาะโอ
ให้อ้ยู่ใช้
สิสิไปซักไห้
เออ
ไห้อยู่ไส
ให้อยู่เพิ่น
โอ้ไก่
เออเฮือนนี่บ่เฮือนน่ะ
มีเฮือนน้องเฮา
เฮือนน้องสาว
เออ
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 ปลูกมันพร้อมเนาะอยู่นี่นะอยู่นี่โอ้
ได้เฮือนเพิ่นพี่น้อง ไก่บ่ให้เจ้า
ไกล
ไก่บ่
เออ
ย่างไปจักกิโล จักจักจักนาทีจึงฮอด
คนยัง พักในวงเอามาเลย
มูนาที
บ่ฮอดนะ บ่ฮู้นาทีเลยเห็นบ่
เยอะบ่
<laughs> เยิงเหรอ
เยอะ
<laughs>
<laughs> ไก่พี่น้องเพิ่นว่าให้เพิ่นเนาะ
เออเยอะ
ได้ยังไปให้น่ะได้ยังเบิ่งหั่นน่ะเบิ่งได้
เออ ยังบ่ทันได้ไปดิ
ถือข้าวไปกินอยู่พุ่นเนาะ
ข้าว
อืม
อืม
ถือข้าวไปกิน เออ
เออ
ได้ยังอาหารไปกินน่ะ
อันมีหานกิน
กินยังใจสิกินข้าวกับหยัง
เก็บอยู่พุ่นเลยเห็นบ่เป็นหน่อไม้ยังเก็บอยู่พุ่นเลยเอออยู่ไห้เลย
เออ
อยู่ทางไหนไห้ทางพุ่น
ทางพ้น
เอออยู่ทางพุ่นได้พี่น้องพุ่น
เออ
ขามภูนู่นนั่นไปพุ่นได้ไห้เพิ่นเยิงเนาะเยิงก็คือไกลเนาะ
เออเจอไกล
เออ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 ไกล
ขี่รถบ่
บ่
ย่าง
ย่างตีน
ย่างตีนเอา
อยากตีนแต่อย่ายึงเหรอเนาะภาษา
เออย่าง
เออ
ย่างช่อง
ครัว
แต่ยาย
ตีนเลย
จักราคานี่บ่โนด บ้านนี่ฮู้บ่
ประมาณเจ็ดสิบหลังคาเฮือนเนาะ
ประมาณเจ็ดสิบหลังคา
ประมาณเด้อ
บ้านนี้มีไฟฟ้าด้วยทุกคน
อ่าประมาณเจ็ดสิบหลังคาเฮือนเด้อบ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าโตบ้านเพิ่น
ครับ ตูนแดงนั่นเพราะมันเป็นทาง
ตั้งดินแดงนะทุกคนมันบ่แม่นทางมันคือโต
สบายดีสบายดี โดยป้านี่เห็นบ่พี่น้อง เพิ่นค้างยังนี่เออ ยาสูบบ่ เออยาสูบบังนี่เห็นบ่ยาสูบบังเพิ่นกำลังค้างอยู่พี่น้องเนาะ ตัวนี้จะเป็นยาสูบบังเลย อ่า ค้างขายบ่นี่ก็ขายบ่ เก็บไปขายบ่เอาไปสูบเองเนาะเออเพิ่นเอาไปสูบเองพี่น้องบ่โนดไปทางบ้านอ่าไปทางทางเจียงตูบนะเพิ่นจะขายบังละแสนกีบหรือว่าบังละแสนดงพี่น้องเนาะตัวนี้นี่เห็นดิเห็นบ่ จะเป็นบังยาสูบล้วนๆเลยแหละเนาะที่ว่าชาวบ้านประเทศเองปลูกเองพี่น้องเนาะ ยาสูบที่ว่าปลอดสารพิษแต่ว่าสูบแล้วมีพิษนะ <laughs> กินข้าว เขาขึ้นได้บ่เขาขึ้นเทิงได้บ่ เออเขาขึ้นอ่ะบ่โนดขอขึ้นแล้วพี่น้องขอขึ้นเฮือนเพิ่นเดี๋ยวสิขึ้นไปถ่ายบรรยากาศทางเครื่องเฮือนมันก่อน อ่าสบายดีสบายดีบันส่วนบันส่วน <laughs> บันส่วนกับสบายดีเนาะเดียวกันเนาะเอออ่ะคอขึ้นมาหนึ่งเข่า อ่าเฮือนเฮือนเพิ่นนี่จะเป็นเฮือนแบบดั้งเดิมแต่ของอันชนเผ่าเฮาเนาะ นี่แบบสีได้เฮือนครัวกับอันนั้นกัน เฮือนครัวกับอันตาไฟ นั่งเข่าแล้วก็อยู่แน่นเฮือนหลังเดียวกันเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> อ่าตัวอันนี้คือผู้นุ่งทรงแน่นี่ <laughs> ผู้ชายบ่อ้ายเนาะผู้ชายเนาะบ่นุ่งชงผู้ชาย ลูกชายบ่ลูกชายจะบ่ ลูกชายจะบ่คน
บ่ลูกอายเฮา
เออลูกอ้าย
เออ
เออ หนึ่งข้าวเช้ามื้อนี้กินข้าวกับหยัง
ยังยังทันกิน
ยังพันได้กิน
เออกินเครียด
เออ กินเขียดไปการแล้วเนาะการเมื่อคืนนี้เนาะ
เออ อืม
เออเออนี่ได้พี่น้องเอ้ยหาเช้ากินค่ำได้คนนั้นเนาะหาเช้ากินค่ำอะลีอะรอเลยแหละเนาะ กินเขียดพุ่นว่ามื้อนี้ <laughs> ไปให้บ่ บ่ได้ไปให้บ่
เออ
ไปฮื้อเนาะช่วงนี้เนาะ
อืม
อ่ะช่วงนี้เพิ่นก็สิไปฮื้อให้เนาะไปฮื้อให้ เยิงบ่ เยิง
เยิงเด้
เยิงแทนบ่
เออ
ประมาณจักนาทีย่างไปให้แต่ละเทื่อ
มัน ชอบชำลักนะ
สองสามลักเออได้ขามภูบ่
เออ
ได้ขามภูไปอีกเขาไปป่าเลิกเนาะ <laughs> อยู่หัวภูไปเลยพี่น้องอันอนากาให้เพิ่นเนาะ นี่ได้เครื่องมือหาอยู่หากินนี่แม่นบ่
เออ
อันนี้แหละไปสอนนี่อ่ะเบิ่งเบิ่งแน่ เออนี่เห็นบ่จะเป็นสวิง สวิงเห็ดเองรถนี่ อันนี้ก็จะเป็นไม้จากธรรมชาตินี่แหละที่ว่าเพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ยเนาะสวิงเลยนี่นะไปสอนปลานี่ไปสอนแถวใด
มันจะสอนแท้เพิ่น
ห้วยใกล้ๆมียังไงในห้วยนะ มีปลามีหอยบ่
เนี่ย เออหอยก็มี
โอ้หลายบ่ช่วงช่วงได้ปลาหลาย
หลาย
เออหอยก็หลายนี่นี่คือหอยนี่นี่อ่าเบิ่งเนี่ยเบิ่งเนี่ย
อืม
ตัวนี้เขาห้องหอยหยัง บ่ฮู้ภาษาเนาะ เออน่าจะเป็นอันหอยหอมพี่น้อง หอยหอม ถ้าบ้านเฮาก็สิฮ้องว่าหอยหอมอะนะ ถ้าฮ้องภาษาเจ้ากร้อเนาะกร้อบ่
กลอ
กร้อเนาะเอออ่ะ
กลอ กลอตวง
กอตรวงเออ <laughs> อันอันนี้เขาฮ้องหยังอันภาษาบ้านเจ้าของนี่
Ada ada กระจอกเฮ้ย
Ada กระเป๋า
อะเดอกระเป๋า
อ่า
เออเป็นของอะเดอกระเป๋าพี่น้องของเนาะสวิงเด้ นี่สวิงนี่
อันวักอ่ะ
อนวก
อืม
เออ หลายอย่างที่บ่โนดก็ยังเฮียนภาษาคำศัพท์ทางอันท้องถิ่นเพิ่นพี่น้องเพื่อว่าจะมาสื่อสาร เนาะถ้าเฮาเว้าภาษาเพิ่นบ่เป็นนี่เฮาก็เออสิมาเว้ากับเพิ่นก็ยากพี่น้องเนาะแต่ว่าคนชนเผ่าเฮาเป็นคนชนเผ่าที่ว่าใจดีพี่น้องเนาะยิ้มแย้มเบิกบานได้ เนาะก่อนสิเข้าหาเพิ่นก็เออสบายดีเพิ่นเพิ่นก็ยิ้มใส่เราได้บ่ยากพี่น้องชนเผ่าบ้านเฮาเนาะ <laughs> อ่ะก็มกขอบใจหลายๆโอ้บ่ได้ถือขนมมานำ ถือขนมมาสิมายายเอ้ามาสุนาเด้อมาสุนาที่มาแวะหาเออเออเออนี่แหละเงินซานเพิ่นพี่น้องนี่ อันนี้ก็เป็นเครื่องอุปกรณ์ทำมาหากินเพิ่นหมดเนาะนี่อันนี้ก็แม่นคือกันอันนี้เลยเนาะเก็บหอยใส่เนาะ
อืม
นี่มัดใส่แอลเลยได้นี่มัดใส่แอลคือกัดเลยเห็นบ่มีเสือกพร้อมนะ <laughs> อันนี้ก็คือยาสูบ ยาสูบที่ว่าเพิ่นปลูกเอง ยาสูบปลอดสารพิษ <laughs> เนาะ อ่าอ่าอ่า ปลาเข่า โรยสไลด์บ่
โดยเนี่ย
โดยเนี่ยเขาหน้า
อ่า
เออเออเออตัวนี้เข่าหน้านี่โดยเนี่ยถ้าว่าเขาให้ก็ด้วยสไลด์เนาะ นี่แหละคำศัพท์ที่บโนดเฮียนมากับพอได้ใส่น้ำเพิ่นพี่น้องพอได้เว้าน้ำเพิ่น งามเนาะเขาหน้าเนาะเออคือสิอ่อนขนาด อ่ะขอมกนุ่งโชงแน่เนี่ย <laughs> หนาวเด้ <laughs>